นี่สวัสดีครับมีเรีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอก
มีเรียทำตาหวานเกินไปนะครับมีเรียรับของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการมีเรียอีกทีหนึ่ง
ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแทนนัทด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะต้องเคลียร์แล้วครับ
อะไรคะ
ทำตาหวานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาเวทีเดอะสตาร์นะครับคุณจะต้องโดนพี่หมาคอมเมนต์ครับ
อันนี้ โอ๊ย ช่วยเมตตาหนูด้วยนะคะ
อ๋อไม่มีเหรอครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีคอมเมนต์นะครับโอ้โห
งานนี้ไม่มีคำ นี่ปกตินะคะนี่ก็ปกติก็คุยกันแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ครับ ส่งสายตาหวานเชื่อมกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ เอ๊ะเราจะถอยกันไปเรื่อยหรือเปล่า
นี่วันนี้เข้ามาเป็นคุณชายต้องถามนัทแล้วล่ะว่า
เส้นหนึ่ง ค่ะ
รุจหล่อไหมครับ
หล่อไหมคะ หล่อหล่อค่ะหล่อค่ะ
หล่อนะครับ หล่อเท่าใครครับ
หล่อเสมอตัวเขาเลยไม่มีแบบอะไรไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเขาหล่อของเขาอยู่แล้ว
อ๋อหล่อสัก หล่อ
อ่ะถูก
พี่นัทสวยไหมครับ
สวยครับ
แหม
แล้วรุจชอบไหมครับ
ก็ชอบครับ
โอ้โหมีแบบก้อนแล้วหยุดไปนิดนึงเนี่ยพี่เมื่อกี้เวอร์ไปหน่อยนะอ่ะ
แล้ว อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วเป็นไงครับได้ร้องเพลงคู่กับพี่นัทวันนี้
ชอบโอเคโอเคค่ะ
ก็ตื่นเต้นครับ คือปกติผมจะเป็นคนที่แพ้คนสวยอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยจะเขิน่เป็นพิเศษครับผม
นี แล้วนั้นล่ะครับรู้สึกไงบ้างวันนี้ให้เกียรติมาร้องเพลงกับรุจ
รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เห็นความตั้งใจของเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสียงดีนะเสียงแบบนุ่มแล้วก็หวานหวานมีเสน่ห์ก็ค่อนข้างจะเหมาะกับเขาอะค่ะเพลงแบบนี้
นี่ เรียกว่าดีทุกอย่างว่างั้น
ดีทุกอย่างไม่พร่อง
นี่นะครับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนัทมีเรียมากเลยนะครับที่ให้เกียรติรายการเดอะสตาร์นะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนัทมีเรีย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ก็มาถึงเวลาของพี่ๆทั้ง3ท่านนะฮะที่จะต้องทำงานแล้วนะครับพี่ม้าครับ
ต้องขอบอกว่าโรแมนติกมากๆเลยนะ ด้วยความที่เนื้อเพลงทั้งเพลงเนี่ยมันส่งมันก็เลยทำให้การดำเนินการร้องเพลงคู่กันเนี่ยนะมันแบบสอดคล้องกันได้เป็นอย่างดี รู้เลยว่าผู้ชายอย่างรุจเนี่ยถ้าใครได้เป็นแฟน ฉันได้ยินเสียงคน
ได้ยินอะไร
รอบข้างโอ้โห
คิดกันไปต่างๆนานาเลย
หลายๆคนคงอยากจะเป็นแฟนรุจนะคะเพราะว่าถ้าได้เป็นแฟนแล้วก็จะได้ผู้ชายที่แสน sentimental มากๆดีมากค่ะดิฉันชอบคุณมากๆเลยค่ะไม่เคอะเขินเลยนะคะเป็นการร้องเพลงคู่กับผู้หญิงครั้งแรกแสดงว่าคงจะมีมาหลายนะดีมันของอย่างนี้จะมันจำเป็นต้องมีประสบการณ์ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะแสดงออกไม่เป็นดีทีเดียวค่ะมาดูไม่เคอะเขินดิฉันชอบมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่มานะครับพี่เพชรครับ
โอ้โหส่งตาหวาน มีต่อย มีต่อยเห็นไหมวันนี้ลูกเมย์มาก็เดี๋ยวไปไหว้แม่เขาด้วยนะ นั่นน่ะแม่หนูน้องนัทเนี่ย รุจ ร้องเพลงเนี่ยนะเวลาร้องเพลงคู่เนี่ยคือแรกๆเนี่ยรุจเกรงนะครับแต่ว่าพอเริ่มเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยนะ มันเริ่มเนียน มันเริ่มเนียนขึ้นจะไม่เราเห็นพัฒนาการของรุจตรงนี้ว่ารุจเข้าใจการทำอารมณ์การสร้างอารมณ์แล้วมันทำออกมาดูได้เป็นแบบธรรมชาติแล้วเชื่อแบบว่าไอ้ความเฉมๆนี้นี่มันหายไปหมดแล้ว ไม่รู้เพราะว่าอยู่ใกล้ผู้หญิงสวยหรือเปล่าไม่รู้นี่คือธาตุแท้ของคุณหรือเปล่า ว่าแบบทำเป็นไอ้เฉมๆแต่พอขึ้นมากันนัดมีเลียนี่คุณแบบคุณเนียนมาก นัดดูแล้วสบายตาแล้วก็บอกตรงว่าคุณ ขึ้นมากอยู่กับนัทแล้วคุณขึ้นมากจริงๆก็ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เพชรนะครับพี่โจ้ครับ
สิ่งหนึ่งที่รุจทำได้ดีตรงที่ว่าถ้าเราจะสังเกตสองเพลงที่ผ่านมาเนี่ยรุจใช้เทคนิคคนละแบบ ถ้าดูจริงๆก็คือวิธีการร้องไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีก็คือว่าเราเปลี่ยน character เปลี่ยนสไตล์แล้วก็คือว่าเพลงหนึ่งร้องแบบหนึ่งและอีกเพลงร้องแบบหนึ่งมันเป็นภาพของเขาเรียกว่า fairy tale อะเทพนิยายอะต้องมีเจ้าชายแล้วก็ต้องมีเจ้าหญิง แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆรุจทำได้อย่างนั้นจริงๆ เจ้าหญิงอย่างนัทเจ้าชายอย่างรุจเนี่ยมา เจอกันเนี่ยมันทำให้จบแบบ happy ending อันนี้มันสำคัญสำหรับนวนิยายสำหรับเทพนิยาย แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกจริง ๆ ก็คือว่า ไอ้เวลาที่จีบผู้หญิงและผู้ชายเขินเนี่ยมีเสน่ห์มากๆครับ การที่คุณเขินเนี่ยเหมือนกับเราให้เกียรติผู้หญิงมาก และการที่ผู้ชายเขินมันดูมากกับผู้ชายหื่นอ่ะใช่ไหมเวลาเขินแล้วโอ้โห ผู้หญิงนี่คุณมันส่งเพศผู้หญิงให้ดูมีคุณค่า และคุณทำตรงนั้นอ่ะน่ารักมากขออวยพรให้แม่ยกกดเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านนะครับได้เวลาของร้อยเสียงในห้องส่งแล้วคุณแฟรงค์
ผมอยู่กับร้อยเสียงในห้องส่งครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมคุณรุจในวันนี้ทั้งสองเพลงครับ
ค่ะก็ อยากจะบอกรุจนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีหรือว่าการร้องในวันนี้ทุกๆอย่างเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกรุจว่ารุจคะ ทุกเวลาที่ออฟอยู่คนเดียวคิดถึงรุจเสมอนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนหล่อก็ดีอย่างเงี้ยนะ